สวัสดีค่ะ มาดูงานเสื้อสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นงานเสื้อฟุตบอลนั่นเองค่ะ เสื้อทีมเสื้อบอลเสื้อฟุตบอลนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ร้านสนามศุภชุดกีฬานะคะ search ได้เลยค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ หรือว่าโทรมาคุยกันนะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ เพราะว่างานเสื้อวันนี้จะบอกว่า สวยมาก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 นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืองานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ มาจากทีม เอฟ ซี เพื่อนร่วมทางนะคะ เอกลักษณ์ของเสื้อเลยคือรายละเอียดเสื้อเยอะมากแล้วก็สวยมากนะคะ เริ่มจากคอเสื้อนะคะ เรียกว่าเป็นคอเหลี่ยมซ้อนนะคะ ซ้อนซ้อนคือยังไงเอ่ย ซ้อนคือแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะคอเนี่ยจะคล้ายๆคอ วี เป็นคอเหลี่ยมลงมานะคะ แล้วก็มีซ้อนพับเก็บด้านในหนึ่งชั้น แล้วก็มีพับด้านนอกอีกก็เลยเรียกว่าเป็นงานห้าเหลี่ยมซ้อนนั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็นคอซ้อนก็ได้ ซึ่งตอนนี้ฮิตมาก เป็นคอเสื้อที่นิยมมากๆ ถัดมาจากคอกลมคอวีนะคะ เพราะว่าพอใส่แล้วมันจะเท่มากเลย มันจะเหมือนแบบว่า เป็นความพิเศษของเสื้ออีกแบบหนึ่ง ซึ่งทางร้านเรานะคะ รับดูแลแล้วก็ผลิตให้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ ใครอยากได้คอแบบนี้นะคะ ทักมาคุยกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะคือเรื่องของงานสีสันแล้วก็ดีไซน์ค่ะ ถ้ามองดีๆนะคะ เอ๊ะสีนี้เรียกว่าสีอะไรเอ่ย ก็เรียกว่าเขียวนะคะ เขียวแต่ว่าเป็นเขียว เขียว turquoise เขียว เขียวมรกต เขียว เขียวที่ไม่เหมือนใคร เรียกว่าเป็นแบบนั้น หรือถ้าใครอยากได้สีแบบนี้นะคะ เหมือนในกล้องเลยค่ะ สีจะเป็นโทนเขียวเข้มและเขียว เขียวน้ำทะเลอะค่ะ ผสมกันอยู่ ซึ่ง แคปรูปมานะคะ ถ้าอยากได้สีแบบนี้แคปรูปมา แล้วก็ทักมาคุยกับแอดมินได้นะคะสำหรับลายแล้วก็โลโก้นะคะ ดีไซน์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ใส่โลโก้ใส่สปอนเซอร์แขนซ้ายแขนขวานะคะ ได้ทั้งหมด แขนขวาใส่โลโก้ลีกนะคะ โคราชลีกทูนะคะ ลีกสองนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้ซ้ายนะคะ เป็นมูลนิธิรัศมีอิสลามนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ สั่งงานเสื้อมาลายนี้สวยมาก แล้วก็ไม่อัดคลิปไม่ได้เลย เดี๋ยวลูกค้ามารับที่ร้านด้วย แล้วก็มาดูกันได้ค่ะ ใครอยากเห็นตัวจริง เดี๋ยวที่ร้านนะคะ มีแบบเสื้อสีเสื้ออะไรแบบนี้ค่ะ ลงไว้ ลูกค้าก็มาดูกันได้นะคะ สามารถใส่โลโก้ทีมนะคะ โลโก้ทีมเขาสวยอยู่แล้วนะคะ ก็เด่นมากเลย สีออกโทนแดงๆทองๆนะคะ ตัดกับสีพื้นพื้นเสื้อนะคะ แล้วก็มีคำว่า Sports of Unity นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ได้ แล้วก็ลายเสื้อที่บอกว่าเป็นโทนสีเขียว พอตัดกับเหลืองแดงดำนะคะ มันเลยเท่มากเลย แล้วก็คอเสื้อคุมโทนมาก นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเรื่องของแขนเสื้อนะคะ แล้วก็เบอร์นักกีฬา ที่เล่นเด่นนะคะ เป็นสีขาว ก็เลยทำให้งานเสื้อนะคะ ดูเท่แล้วก็ลงตัวมากๆเลย ลายจริงๆเหมือนลายไม่เยอะแต่ แต่ก็มีลวดลาย แล้วก็เท่มากนะคะสำหรับงานด้านหลังใส่ชื่อทีมได้นะคะ อยากใส่ชื่อทีมใส่สปอนเซอร์ใส่ข้อความใส่เบอร์นะคะ ด้านบนเป็นชื่อทีมนะคะ ตรงกลางเป็นเบอร์นักกีฬาแล้วก็ด้านล่างเป็นชื่อเจ้าของเสื้อ ใส่ได้นะคะ จัดแบบนี้ทำได้เลย แล้วก็ให้กราฟิกเขาทำงานเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อของเราเองนะคะ กราฟิกก็จะเหนื่อยนิดนึง <laughs> แต่ใส่ได้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ หรือเพิ่มเติมนะคะ ทักมาคุยกันที่ ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ ไลน์ แอดก็คือ แอด Pool Sport นั่นเองนะคะ ใส่ตัวแอดกันนะคะ P W O L Pool ค่ะ S P O R T Sport แอด Pool Sport นะคะ อยากได้เสื้อสวยๆก็ทักมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ